สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เติ้ล ธนพลเล่าชีวิตในเรือนจำร้องเพลงนี้ทุกวัน ควงคู่กันมาเปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตที่เกิดขึ้นสำหรับคู่รักคนดังเติ้ล ธนพลกับนิวนิวเอลเด้งในรายการคุยแซ่บโชว์โดยมีช่วงหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวตอนที่อยู่ในเรือนจำหลังถูกศาลสั่งจำคุก1 ปีดังนี้ถามว่าเข้าเรือนจำโดนตัดสินจำ1 ปีหรอเจ้าตัวเผยว่าตอนแรก5 ปีครับแล้วมารับสารภาพในความเป็นเจ้าของลดกึ่งหนึ่งเหลือ2 ปี 6 เดือนผมก็อุทธรณ์มาเหลือ1 ปีเพราะไม่แน่ชัดว่าใครเป็นคนทำความผิดถามว่าวันตัดสินรู้สึกยังไงเจ้าตัวตอบว่าจริงๆทำใจไว้แล้วครับซ้อมมาหมดแล้วซ้อมนั่งหน้าตู้เย็นซ้อมอยู่คนเดียวซ้อมโดนจำกัดอิสรภาพซ้อมไม่กินอะไรซ้อมไปหมดพอเข้าไปมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งมันถูกจำกัดอิสรภาพทั้งกินนอนการมองเห็นแค่รั้วสูงแล้วก็ลวดหนามทุกอย่างอยู่ในเวลาอยู่ในกฎระเบียบทั้งหมดถามว่าการเข้าเรือนจำของเราไม่ว่าจะซ้อมยังไงก็ตามไม่มีทางสัมผัสประสบการณ์จริงแบบนั้นได้หรอเจ้าตัวตอบว่าครับโดยเฉพาะเรื่องบล็อกหรือห้องน้ำก่อนเข้าไปผมทำบุญสร้างห้องน้ำ11 ห้องพออีก 3-4 วันตัดสินมาว่าผมจำคุก1 ปีเข้าไปเจอบล็อกคำว่าบล็อกผมก็ไม่เข้าใจว่าบล็อกคืออะไรบล็อกคือห้องน้ำนั่งยองๆแล้วก็เห็นหมดเลยไม่มีอะไรปิดไม่มีกำแพงเวลาเข้าก็มีเพื่อนเยอะๆแต่ผมไม่ได้ขับถ่าย15 วันถามว่าวันแรกที่เข้าไปความรู้สึกเป็นอย่างไร เจ้าตัวตอบว่ากลัวกลัวไปหมดครับกลัวว่าเราจะโดนอะไรหรือเปล่าเราจะเป็นยังไงจะอยู่ยังไงจะกินยังไงกว่าจะผ่านประตูแต่ละชั้นเข้าไปทำไมมันน่ากลัวแบบนี้เห็นคนในเรือนจำตอนแรกกลัวมากผมคิดว่าในนั้นคือรวมเหล่าอเวนเจอร์ทั้งหมดคือเหล่านักรบผู้กล้าทั้งหมดผมคงไม่มีทางที่จะไปสู้อะไรเขาได้พออยู่ๆไปผมเข้าใจแล้วได้มีโอกาสมาทำงานรับคนเข้าใหม่ได้รู้เหตุผลคนข้างในต้องเข้ามาบางทีเขาเลือกเกิดไม่ได้เลือกที่จะเป็นก็ไม่ได้เหมือนกันเขาอยากจะมีอยากจะใช้แบบคนอื่นเลยเลือกพึ่งสิ่งผิดกฎหมายเลือกการขายถามว่าอยู่ในนั้นเราเข้าใจชีวิตตัวเองมากขึ้นไหมเจ้าตัวตอบว่ามากครับให้รู้จักคำว่าพอจากสถานการณ์ข้างนอกเป็นโรคระบาดพอเข้าไปเราไปเจอระเบียบสูงๆให้เรารู้จักคำว่าพอถามว่าปรับตัวนานไหมเจ้าตัวตอบว่าประมาณเดือนหนึ่งครับถึงจะเริ่มคุยกับคนอื่นได้เริ่มเปิดใจถามว่าตอนเข้าไปมีภาวะซึมเศร้าหรือยังเจ้าตัวตอบว่ามีครับตอนแรกเราคิดวนข้างนอกจะเป็นยังไงใครจะอยู่ยังไงกันบ้างพ่อแม่จะอยู่ได้ไหมนิวจะเป็นยังไงสิ่งที่ยังไม่ได้สะสางมันจะเป็นยังไงมันอยู่ในห้องเล็กๆเราอยู่ได้กับแค่ตัวเองถามว่าตัดสิน1 ปีแต่ติด3 เดือนเจ้าตัวตอบว่าได้รับอภัยโทษจากพระเจ้าอยู่หัวจริงๆก็ร้องเพลงอยู่ทุกวันนะครับว่าพระอภัยยังไม่มาพระอภัยยังไม่มาพร้อมหัวเราะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ